สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรหลัก2ตัวล่างตรงให้ชมกันนะครับสูตรหลักของเราจะเป็นสูตร8ตัวนะครับสูตร นี้อื่นก็จะเป็นสูตรพิเศษ นั่นเองนะครับ หลักก็คือ8ตัว นะครับ ที่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เนี่ยงวดที่แล้วได้อย่างไรนะ โอเคได้เฉพาะตัวล่างเนาะ ล่างชนเด่น9สูตร ตัวล่างมา6 9สูตรเลยนะครับ606เนาะ สูตรมา6สูตรงวดที่แล้วเนาะ เรียกว่า8สูตรมา6สูตร มีหลักหน่วยที่เข้า ผมเลือกไปที่7สูตรเนาะไม่ได้เอาเลขไม่ได้เลือกตัวรองมันไม่มี8มี8ไหมล่ะ ไม่มี8สูตรเนาะงวดที่แล้ว10ล่าง มีเฉพาะ7ไม่ได้เอา6รองไว้ด้วยนะ เด่นสุด7แต่มัน7มันเยอะแล้วเนาะ7ก็เลยไม่เอาตัวรองไว้ด้วยนะ ถ้าเอาตัวรองไว้จะมี6ก็จะมี0นะ มี0มาดูการงวดนี้นะครับ <coughs> ที่มาของตัวเลขอยู่ไหนเอ่ย หยิบล่างหน่วยล่าง ล่างวันนี้ ที่ยังเข้าอยู่7สูตร A 3 6 7 8 0 1 6 7 8 9 0 1 2 3 A 3เนาะ 6 7 8 9 0 1 2 3สูตรนี้เนาะ A 1พักงานอยู่หลุดคนที่แล้ว A 4 6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 9 0 1 3 4เนาะ นี่คือแม่สูตรอยู่ด้านบนสูตร A นะ แล้วก็สูตร B S ตัวนี้เป็นสูตร D เนาะ D 3 1 2 3 4 5 6 7 8 D 3 1 2 4 5 6 7 8สูตร D 2พักงานหลุดที่หลุดนั่นเอง ถ้ายืน8ตัวแล้วหลุดก็จะพักงานนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นสูตร E E 1 E 2 E 3 E 4เลยนะครับ แม่สูตรเนาะ1 2 3 4ที่แล้วเข้ามาหลัก10 0 0 0 0 ทั้ง4สูตรนะครับ นั่นเองครับ วันนี้ก็ e 1ก็4 6 8 9 0 1 2ก็สูตรนี้นั่นเอง แล้วก็ e 2 4 6 7 8 9 1 2ก็สูตร นี้นั่นเอง4 6 7 9 1 2แล้วก็ e 3 7 8 9 1 3 4 5 6ก็ สูตรนี้7 8 9 1 3 4 6 e 4ก็2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9 1นี่ที่มาของสูตรหลัก10นั่นเองนะครับ เราดูหลักหน่วย หลักหน่วยที่แล้วเลือกไป9สูตรเข้าทั้ง9สูตรเนาะแต่สูตรที่พักงานก็เข้ามา เพิ่มก็จะเป็น10สูตรวันนี้เนาะ สูตรที่เข้าอยู่วันนี้จะเป็น A 1เนาะ6 7 8 9 0 2 3 4ก็นี่คือ A เนาะ A 1 6 7 8 9 0 2 3 4สูตร A นะ เดินแค่งวดเดียวนะ แค่สูตร ตัวนี้สูตรอะไร C 1 6 7 8 9 0 1 2 3 6 7 8 9 0 1 2 3 C A C 2 1 2 3 4 5 7 9 0 1 2 3 4 5 7 9 0แม่สูตรที่ด้านบนสูตร C เนาะ เก่าสูตรเก่าแล้วเนาะ อันเอง แล้วก็สูตร D 1 มี1เดินมายังไง1ก็เดินดีหลุดหนึ่งงวดอยู่เนาะ7 8 9 0 1 2 3 5 7 8 9 0 1 2 3 5เนาะ D 2 0 1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 7นั่นเองนะครับงวดที่แล้วมาทั้ง6 6มา6หลักหน่วยทั้ง3สูตร สูตร D 4จะเป็น7 8 9 0 1 2 3 4 7 8 9 0 1 2 3 4นั่นเองนะครับ นี่สูตร D ก็ สูตร E 1 E 2 E 3 E 4งวดที่แล้วมา พลังหน่วย6 6 6ครั้ง4สูตรนะครับ ไม่สูตร E เนาะ E 1 3 5 6 7 8 0 1 2 3 5 6 7 8 0 1 2 E 2 6 7 8 9 0 1 2 4 6 7 8 9 0 1 2 4 E 3 5 6 7 8 9 1 2 3 5 6 7 8 9 1 2 3 E 4 9 0 1 2 3 4 6 9 0 1 2 3 4 6โอเคเขียนถูกต้องอยู่นะ เขียนไม่ตกนะครับ ขึ้นมาของตัวเลขเข้ามาทั้งหมดที่แล้วเนาะ แต่เขาจะเดินต่อหรือเปล่าไม่อาจจะรู้ได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ชนกัน7สูตร จะมี8น่าที่ชนเด่นสุด10ล่าง เด่นสุดก็ไม่ใช่ว่าจะมานะ มันจะเอารองมาด้วยส่วนมากจะมาเด่นรองมากกว่าเด่นสุดอันนี้คือเด่นสุด8เนาะ10 8เด่นสุดเนาะ นอกจากจะนานๆทีจะมาเด่นจะมาพร้อมกันสามัคคีกันมานะ นานๆทีมันจะไม่หลุดเนาะ อันนี้10สูตรอันนี้7สูตร17สูตรเนาะถ้าไม่มีสูตรได้หลุดเนาะ หลักหน่วยที่เด่นสุดก็จะเป็น10สูตรนี่คืออะไรอันนี้7สูตร จะมีอยู่2ถ้ามีสูตรได้หลุด17สูตรนี้ก็คือ8 2นะครับ อันนี้คือตัวยืน สำหรับสูตรเดียวนะไม่เกี่ยวกับสูตรอื่น ตัวนี้สูตรเดียวคือ8 2ถ้าเอาสูตรอื่นมาเทียบชนด้วยจะเป็นยังไงไม่รู้นะต้องมีตัวรองไว้ด้วยนั่นเอง เพราะว่า ตัวรองก็สามารถมาได้เท่ากัน เพราะว่าเด่นหลุดก็จะมาเป็นตัวรอง เป็นส่วนมากนั่นเองนะครับ นี่สูตรเนาะ นี่จะเป็นเด่นรอง ตรงนี้ก็จะเป็นเด่นรองนะ10 10 1 4 6 7เป็นสูตร8หน่วยก็0 1 2 3 7 9เด่นสุดจะเป็น2เองครับ จับชุดก็2ตัวล่างเน้นตรงก็อยู่ในกรอบนี้เนาะตัวนี้คือ ตัวยืนสูตรเดียวไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นเนาะ ถ้าเป็นสูตรถ้าเอาดูสูตรอื่นด้วยก็จะเป็นผมจะเอาสูตรนี้เนาะ จะเป็นแต้มล่าง แต้มล่างแล้วก็ เด่น10หน่วยล่าง3สูตรนี้มาเป็นกรรมการวัดใจแล้วก็ แต้มล่างอีก1สูตร ให้เองครับ ที่มาของแต้มก็ลงให้แล้วในคลิปแรกๆของล่างนะ ที่มาของเด่นก็ลงให้แล้วเนาะผมจะใช้สูตรนี้เนาะ นี่จะเป็นสูตรที่2 3 4นะสูตรเด่นเนาะ สูตรเด่น ล่าง2 3 4ผมเรียกว่า3สูตรนี้เป็นกรรมการตัดสินนะ ตัวอย่างเช่นเด่น10หน่วยล่างที่ติด9 1 2 5ก็จุดไว้อย่างนี้เนาะ9125 9125ก็จุดไว้เลยถ้าติด9125 1ตัวใดตัวหนึ่ง9125ไม่ติดผ่านไป9125 9125ติด9แถวนี้ติด9หมดเลย แล้วก็01346แถวนี้ติด01346จุดไว้เนาะ01346 01346 01346 01346 01346 ไม่ติดผ่าน 01346 ไม่ติดผ่าน 89134 89134ไม่ติดผ่าน 89134 89134 89134 89134ไม่ติดผ่านผ่านผ่าน 89134 89134ติดผ่าน 89134แต้มล่าง7 4 6 5 8ชุดไหนที่บวกกันลงท้ายด้วย7 4 6 5 8 7 4 6 5 8 4 6 7 8 7 4 6 5 8 5 7 4 6 5 8 7 7 4 6 5 8 8 7 4 6 5 8 6 7 4 6 5 8 4 7 4 6 5 8 7 9 0 1 2 8 7 4 6 5 8 4 5 6 7 4 6 5 8 5 7 4 6 5 8 6 7 8นั่นเองนะครับกลุ่มชุดเด่น ชนเด่นชนแต้ม4สูตร และ กลุ่ม3ใน4แยกศูนย์ให้นะ อันนี้คือ3ใน4เอาไปพิจารณาทั้งหมดแต่ไม่นำไปใช้ทั้งหมดนะ ใครชอบสูตรไหนก็เอาสูตรอื่นๆมาเทียบชนอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ น้อยชุดนะครับ ลองให้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นไม่ได้ ให้นำไปใช้ทั้งหมดนะครับถ้าชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นตามใจชอบนะครับ นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็คัด ให้ได้เยอะตัวนะ ในอันดับ2สีเหลืองนะ อันดับ2สีเหลือง ให้เห็นชัดเนาะอันดับ2สีเหลือง ถ้าไม่ได้อยู่ในวงกลมก็จะเป็นที่อ่อน ผมจะพิจารณาเด่นสีชมพูสีเหลืองเป็นหลักนะครับ ผมพิถ้าไม่มาในกลุ่มสีเหลืองก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับ จะเอาในกลุ่มสีเหลืองไปชนกันอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้มันได้ น้อยชุดหรือตัวที่นั่นน่าจะมานั่นเองนะครับ จะได้คัดตัวที่เด่นน้อยออกนั่นเองนะครับ เด่นสุดก็จะเป็นสีชมพู เด่นสุดสำหรับคลิปนี้เนาะ เด่นสุดสีชมพูรองสีเหลืองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปนะอยากเห็นคลิปอื่นเห็นสูตรอื่นก็ ให้กดที่ชื่อช่องได้นะครับสูตรหวยไทย56ไปที่ช่องเลยแล้วกดคำว่า วิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ